อายุวัณโณสุขังพลัง <laughs> ว้าย ว้าย คือหอมแท้ นี่หยังนี่ โอ้ย อันนี้หมากทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟ กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นไม่ฉุนละมุนลิ้น กรอบนอกนุ่มใน ฟังเสียงผมเคี้ยวครับ กรอบไหมครับ ทุเรียนภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญครับเนี่ย เบิ่งหัวเหลือมมงมง รับศีลรับพรเด้อญาติโยม แซ่บดี แซ่บแซ่บ ปีนี้เพิ่นขาย ถ้าเป็นพรีเมียมจังสิเพิ่นขาย โลละ220ครับ กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นไม่ฉุนละมุนลิ้น อันนี้แก่ครับ แก่ครับ ลูกแก่จัดละ บางสวนก็เริ่มออก แต่ว่าถ้าออกเยอะๆ ก็เป็นช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ปลายเดือน พฤษภาคมต้นเดือนมิถุนายน ผลผลิตก็จะออกไปถึงประมาณกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมละกรกฎาเนาะ นี่กะมากินให้พี่น้องเบิ่งว่า ทุเรียนภูเขาไฟมีจริงแต่ ว่าเมื่อวานนี่เห็นข่าว ล่นไปหลายร้อยลูก เสียงข่อยหยำ <coughs> เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่ง ซื้อมาคือกันครับ เป็นลูก โลละ220 ว่าซื้อบาง3ขีดเนาะ ประมาณนี้แหละ พลูนี่ หอมกลุ่นละมุนลิ้น น่ะเม็ดมัน เอาไปปลูกได้ป่ะเนาะ นี่ก็คือนี่กับ ภูเขาไฟกันครับ นี่ก็ภูเขาไฟกันนี่ โอ้ตัวนี้คือหอมกว่าหอมกว่าหอมกว่าตัวนี้ แซ่บบ่ ฟ้าวกินพี่น้องเอ้ย แซ่บ อ๋อญาติโยมไปใช้หมดเนาะ ญาติโยมคือว่าเอ้า มันกินข้าวแลงบ่ บ่เขาไม่ได้เป็นพระ ทรงผมมันแบบ บ่มีร้านใดตัดนะ ไปตัดผมแบบ ย่าน โควิด สองพลูนี่กินหมดภายในกี่นาที ภายใน5 นาทีวะ พี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญ นะครับ สำหรับทุเรียนภูเขาไฟที่ จังหวัดศรีสะเกษก็จะมีที่ ขุนหาญกันทรลักษ์ ศรีรัตนะนะครับก็จะออกเป็นล็อตๆ เวลาไปซื้อ เลือกเอามางามๆโลด เนี่ยเนื้อมันยังแซ่บ จังบ่เสียดายตังค์ ถ้า เลือกเอาหมากน้อยๆมันก็ แซ่บตามราคา แซ่บเนาะแล้วถ้ากินข้าวแลงกับวัน กินหมดไปแล้ว2 พลูพี่น้องเอ๋ย ฝากตอนเอาไว้ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่ต้องการ ทุเรียนภูเขาไฟ ไปติดตามที่เพจททท.สำนักงานสุรินทร์เด้อแล้วก็เพจ ลาวาดูเรียน นะครับ lavadurean.com โอ้ยหัวข่อยเหลือมมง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 พูดนะครับพี่น้อง เอา ฝากตอนซ้ำนี่ขอให้แซ่บขอให้นัวเบิ่งคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดมักกะโลง กดมักกดถึกใจ กดไลค์กดชอบ ขอบคุณหลายๆครับ